นี่นะครับ ต้องขออภัยท่านนะ โอ้โห
มันเสิร์ฟไม่ดีนะ เสิร์ฟไม่แรงเลย
นะ ไอ้ฟ้ามึงไป นี่มึงไปขายของ นี่มาคุยกัน
เตะเข้าไปสิอย่างเงี้ย อย่างงี้เตะเข้าไป
นายกใจเอาทำนี่แหละเจ๊เงินโอ้โห แน่ แน่ แน่นอน
เตะเข้าไปอย่างเงี้ย
นกสวย เหมือนชอบ ไอ้เล็กไอ้เล็กไปไหนวะ อ้าว ทำไม เดี๋ยวขอเวลานอกนะครับ วางแผนใหม่ อันนี้ไม่รู้ว่าดีหรือชั่ว ขอพระประทานอภัยมาเลย อ้าวของมันนั่งเนี่ย ว่าไงเฮ เอาดีนะ เอาไว้เชียร์จิ๋มสี กูถ้ามีผัวอย่างนี้แล้วกูไม่มีแม่นะ
ช้านะน้อง ใส่ไปน้องใส่ไป
อะไรวะข้างในเนี่ย เพื่อความสวยงาม อาจจะเป็นทีมดาบก็ดีหรือว่าทุกทีมนะครับต้องขออภัยท่านนะ
ฝั่งเสื้อสีขาวคือพ่อขุนผาเมืองนะคะ สีดำคือดาบเอื้อเอค่ะ
อ๋อ ใช่ผมจะไปแรงในสมุนขาย20แรง5 บาทโอ้โหตายแล้ว ดาบก็สอบเลยทานนะ เอาไว้นั่นแหละไม่ได้มา ไม่ได้มา มึงคุยกับลูกสองคนมึงก็คุย เอาแล้วใจ ยังไม่รู้ แบบเขาวางแผนแล้วนะแกวางแผนยัง อาส่งแล้ว เดี๋ยวเจ้มาเดี๋ยวดู
ช้าช้า
เอายก
ลูกนี้เสียเลย กรรมการนับให้แล้วอะ ระวังเด้งเด้อ ระวังเด้งด้วย
โอ้ มันสุดยอด เหลี่ยม เขาใช้เหลี่ยมอะไรเนี่ย โอ้โห คุณมันอะไรนะ คุณดูมัน มาเฉินคุณไม่เกี่ยว เล่นมาเฉยๆ นะ ออกมาเลย แทง ดาบ ไม่แล้วแต่
9-10 8-10 9-10 นอกเสีย เปลี่ยนทรง สอง นักกีฬาพร้อมลงสนามครับ